แม้ชีวิตของอเล็กซานเดอร์มหาราชจะจบลงอย่างรวดเร็วและเป็นปริศนานะครับ แต่ว่าผลงานของพระองค์ได้เปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาลครับ พระองค์ไม่ได้เป็นเพียงแค่นักรบผู้พิชิตดินแดนนะครับ แต่เป็นผู้สร้างมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในประวัติศาสตร์ นั่นก็คือยุคเฮลเลนิสติกครับ การพิชิตของอเล็กซานเดอร์นะครับทำให้วัฒนธรรมกรีก ศิลปะ วิทยาการ และปรัชญาครับแพร่กระจายไปทั่วโลก ตั้งแต่ตะวันออกกลางไปจนถึงอินเดีย เกิดการผสมผสานทางวัฒนธรรมระหว่างกรีกและตะวันออกครับทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองทางด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรม ศิลปะ วิทยาศาสตร์ และวรรณกรรมครับ เมืองอเล็กซานเดรียที่อียิปต์กลายเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ที่สำคัญที่สุดในโลกยุคนั้นเลยครับ อเล็กซานเดอร์มหาราชจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่นักรบผู้ยิ่งใหญ่นะครับ แต่เป็นผู้ที่เชื่อมโลกตะวันตกและตะวันออกเข้าด้วยกัน เป็นผู้ที่สร้างรากฐานให้กับอารยธรรมที่ตามมา และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้นำและนักรบมากมายตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา เรื่องราวของเขายังคงถูกเล่าขานและศึกษามาจนถึงปัจจุบัน แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลที่ยิ่งใหญ่ของชายผู้กล้าฝัน และกล้าที่จะพิชิตโลกใบนี้